จะมาคุยเรื่อง ตัว power supply แล้วก็ adapter นะครับ ที่สำหรับมา เริ่มต้นทำนะครับ ผมก็เริ่มต้นทำเหมือนกัน ในสมัยนะครับ สมัยก่อน ตัวเราจะเห็นว่าตัว adapter เนี่ยมันตัวเบ้อเร่อเลย นะครับ ตัวขนาดเนี้ย ซึ่งมันจะกินกระแสเนี่ยประมาณ นะครับ ถ้าดูข้างหลังเนี่ยประมาณ 3 แอมป์นะครับ 3 แอมป์ แล้วก็ใหญ่ นะครับโน้ตบุ๊กสมัยก่อนนะครับ รุ่น ตั้งแต่ปี 2000 ประมาณ 2010 เลยเนี่ยนะครับ ก็ตัวมันก็จะใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็แผงมันก็จะ แบบเนี้ยนะครับ มันก็จะค่อนจะใหญ่ มีตัวพวก C นะครับ L R ต่างๆเนี่ยตัวใหญ่ๆมันก็กินพลังงานสูงนะครับ แบตมันก็จะกินประมาณ 3 แอมป์เหมือนกัน เพราะฉะนั้นนะครับ มันก็เลยจำเป็นที่ต้องใช้อะแดปเตอร์เนี่ย ขนาด 3 แอมป์ นะครับ 3 แอมป์ขึ้น เพราะบางรุ่นเนี่ยมัน 6 แอมป์ก็มีนะครับ ซึ่งในสมัยก่อนนะครับ มันก็ใช้กันแบบว่า ทั้งวันครับ เปิดกันทั้งวัน ทั้งวีทั้งวัน แถมยังไม่พอนะครับ เอา มือถือ มาชาร์จด้วยนะครับ ใช่ไหมไม่รู้ใครทำบ้างหรือเปล่านะครับ บางครั้งเราก็ให้เห็นช่อง USB เอาชาร์จซะเลยนะครับ ซึ่งในวงจร charger นะครับ มันยังพอรับได้นะ เพราะว่ามันผ่านไฟ 19 โวลต์เข้ามา แล้วก็แปลงไฟเป็นลำดับ ไฟ 3 โวลต์ 5 โวลต์นำมาจ่ายที่ช่อง USB นะครับ แต่ว่าถ้าณตอนนี้ที่ท่านทำอยู่นะ ขอให้เลิกทำนะครับ เพราะว่า มันจะกินเรียกว่า มันจะทำให้กระแสของโน้ตบุ๊กนะสูงมากเกินไปนะ เกิดความร้อนสะสมในตัวมันนะครับ หลีกเลี่ยง การใช้พลังงานจาก USB ของโน้ตบุ๊กนะครับ แม้กระทั่ง PC ก็ตามหมดนะครับ ผมไม่เห็นด้วยนะครับ ที่ว่าจะเอาอะไรต่ออะไรไปชาร์จผ่านตัว USB ของคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็หรือเป็น เครื่องแล็ปท็อปพวกโน้ตบุ๊กนะครับ เพราะว่ามันจะเสียเร็วด้วยเหตุ ไอ้ที่มันเสียเร็วก็คืออะไรช่อง USB ของคุณนั่นแหละ มันจะเสียเร็ว มันจะเสียเร็วอะครับ เพราะว่า มันกินกระแสสูง มันเกิดความร้อนนะครับ พอเกิดความร้อนแล้วมันจะมี พวกสนิมออกไซด์เขาไปเกาะถ้ามันเก่าเยอะๆนะ สุดท้ายเนี่ยมันก็นะครับชาร์จไม่ค่อยเข้า อันนี้หลีกเลี่ยงเลยนะครับ ใช้ที่ชาร์จของเขาดีกว่านะครับ ดีที่สุดนะครับ ดีที่สุดนี่ขอแนะนำไว้นะครับ อันนี้ก็ทีนี้พอมาในช่วงปีประมาณ 2020 ขึ้นนะครับ โน้ตบุ๊กเนี่ยได้มีการนะครับเรียกว่ารวบ พวกวงจรต่างๆเนี่ยเข้าไปอยู่ใน ชิปนะครับ เช่นเขาจะเรียกเป็น Single on chip นะครับ คือมี IC ตัวเดียว ทำทุกอย่างทั้งหมดนะครับ เพื่อลดพลังงานลงพอถ้าถามว่ามันลดพลังงานลงนะครับ ไฟต่างๆ จุดต่างๆ เช่นไฟแรมเนี่ยก็จะต่ำ เมื่อก่อนมันกิน 0.5 นี่มันสมัยนี้นะครับมันอาจจะกิน 1.2 นะเนี่ย เพื่อลดพลังงานนะครับ CPU ก็จะตัวเล็กลงเล็กลงกว่านี้ครับ รุ่นสมัยใหม่เล็กลง กินพลังงานต่ำเพราะฉะนั้นนะครับเขาก็เลยลด ตัวอะแดปเตอร์เนี่ยเล็กลง เนาะเล็กลงนะเล็กลง เพื่อที่ชื่อว่าใช้กับตัว เหมาะสมให้กับ โน้ตบุ๊กนะครับ เขาไม่ได้คิดเผื่อนะว่าเราจะเอาไปชาร์จด้วยนะ เพราะฉะนั้นนะครับ ยิ่งเครื่องใหม่ๆนะครับนี้อย่าไปชาร์จผ่าน มือถือนะครับ ถึงแม้คุณจะเสียบใส่เข้าไปก็ตามนะครับ มันจะชาร์จโดยอัตโนมัตินะครับ มือถือ มันจะดูดพลังงานเนี่ย จากตัว โน้ตบุ๊กไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ควรจะเสียบไว้นานนะครับ เว้นแต่ว่าคุณต้องการที่โอนถ่ายข้อมูลนะโอเคได้เลยครับ อุปกรณ์อย่างอื่นนะไม่มีปัญหานะครับ และยิ่งนะครับ บางเคสที่ผมเห็นมาเนี่ย คุณมีเสียบอะไร พัดลมนี่พัดลมระบายอากาศเนาะพัดลมระบายอากาศอะที่มันอยู่ข้างใต้ เครื่องอะอย่างนั้น ยิ่งทำให้ตัวโน้ตบุ๊กของเราเนี่ยครับ เสียเร็วกว่าเดิมนะครับอันนี้ก็ ไม่ควรที่จะไปเสียบนะครับ ควรจะหาแหล่งจ่ายไฟแหล่งอื่นนะครับ เอามาเสียบดีกว่า อันนี้เป็นข้อแนะนำเลยนะครับ สำหรับ PC นะครับ PC เนี่ยอะไรที่มีไฟ คีย์บอร์ดมีไฟนะครับ มันกินไฟนะ ครับ ถ้าเครื่องของคุณนะครับ supply คุณไม่แรงพอนะคุณไปใช้นะครับ มันก็กินไฟ ต้นเอง นะครับ แล้วมันจะพังเร็วเท่านั้นแหละครับ เดี๋ยวมาดูดีกว่าว่ามันมีขนาดไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับเรื่อง ตัว power supply ด้วยที่มันเหมาะสมกับการซ่อมนะครับ อันนี้เป็นตัวโน้ต Dell นะครับ เครื่องสมัยก่อนนะครับ ประมาณปี 2008 นั่นรุ่นนี้ นะครับ Inspiron N4010 มันจะกินไฟประมาณ นะครับใกล้ๆ 3 แอมป์นะครับ จังหวะที่ชาร์จนะครับ อะแดปเตอร์นะครับที่ใช้เนี่ยมันก็จะตัวใหญ่ มันจะตัวใหญ่เลยล่ะ อันนี้เป็นฐานที่ใช้นะครับ มันจะใช้ไฟ 11.1 นะครับ แล้วก็มีจำนวนวัตต์ 4.8 นะครับ ถ้ามาคิด เป็นแอมป์เนี่ยก็คือประมาณใกล้ๆประมาณ 4-5 แอมป์นะครับ แต่ว่าโดยการซ่อมเรียกภาพที่ผ่านมาไม่เคยกินถึงนี้เลยครับ อันนี้เป็นรุ่นใหญ่นะครับแม่เนาะ 6.7 แอมป์นะครับของเดล 6.7 แอมป์นะครับ ชาร์จได้สบายเลยครับ อัดไฟได้เต็มที่เลย ไม่มีคำว่าอะแดปเตอร์ร้อนนะครับ จริงๆแล้วมันใช้แค่นี้ก็พอครับเนี่ย อันนี้ประมาณ 4 แอมป์ 4.7 นะ ตัวนี้มันจะบางกว่า ก็เอาอยู่ครับ ตัวนี้ก็เอาอยู่นะครับ เนี่ยมันจะหนาขึ้นมา แต่ทีนี้นะครับมันก็จะมีรุ่นเล็กลงไปครับ แต่ว่าอันนี้เป็นของ HP เขาก็จะเขียนประมาณใกล้ๆ 4 แอมป์นะครับ ประมาณนี้ เนี่ยนะครับ ประมาณ 4 แอมป์สำหรับโน้ตบุ๊กนะครับ ตัวประมาณเนี้ย ก็จะกินประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าซ่อมจ่ายจากตัว power supply นะครับ มันเราใช้กระแสสูงสุดเนี่ยมันไม่ถึง 3 แอมป์สักทีครับถ้ามันกิน 3 แอมป์ขึ้นนะครับมันช็อตครับ มันเสีย ไม่เคยเจอครับอันนี้ตัวเล็กครับโน้ตบุ๊กสมัยใหม่ๆเนี่ยครับแล้วเติมตัวมันแค่นี้ประมาณ 2 แอมป์ครับ 2.7 ที่เห็นอยู่นะครับ เนี่ยแล้วมันจะมีปัญหาอะไรครับ ช่วงที่แบตคุณหมดแล้วคุณเปลี่ยนแบตนะ แล้วอะแดปเตอร์พวกนี้มันจะอัดไฟเข้าแบตเตอรี่คุณแทบจะไม่ไหวเลยนะ มันร้อน เราเจอมาหลายเครื่องแล้วนะครับ สุดท้ายผมก็แนะนำให้เปลี่ยนอะแดปเตอร์เป็นรุ่นใหญ่ ประมาณ 4 แอมป์ครับ ตามมาตรฐานของเขานะครับ ประมาณ 4 แอมป์ อย่างน้อยนะ 4 แอมป์นะครับ ใช้ไปเลยนะครับ มันจะไม่ค่อยมีปัญหา ถ้าคุณเปลี่ยนแบตเปลี่ยนอะไร สบายครับ ไม่ร้อนด้วย อันนี้เป็นนะครับ power supply รุ่นโบราณมาก ผมไม่รู้ไงเขาขายมาผมก็ซื้อมาแล้วมันใช้ไม่ได้นะครับ มันสำหรับ ซ่อมงานเล็กๆน้อยๆนะครับ เดี๋ยวพวกเป็น linear นะครับ regulator ธรรมดานั่นเอง ก็ไม่รู้นี่เขามามือใหม่อะเนาะ แต่ว่าก็มันก็ไปผมเอาไปซ่อมไปพวก โซลาร์เซลล์อะไรพวกนี้นะ ลองมา test ไฟดูลองมาจ่ายกระแสไฟให้มันดูพวกซ่อมบอร์ดเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยนะครับ สมัยก่อนนะเนาะประมาณสักปีที่แล้วเนี่ยผมซื้อมาไม่รู้นะ แต่ว่ามันก็ตัดนะถ้าเราจ่ายกระแสเกินมันก็ตัดแต่เป็นแบบ linear นะครับตัวนี้ไม่ใช่เป็นแบบ switching ครับ ข้างในก็มีหม้อแปลงตัวหนึ่งนะแล้วก็ มีตัว MOSFET แล้วก็ทรานซิสเตอร์นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับก็เป็นรุ่นอีกรุ่นหนึ่งนะครับ มันอาจจะโบราณนิดนึงครับตัวนี้มันก็ใช้ได้ดีนะครับ มันก็สามารถปรับไปถึง 30 โวลต์เลยตรงนี้ครับ 5 แอมป์ 30 โวลต์นะครับตัวนี้ ผมก็จะใช้ ติดโต๊ะอยู่นะครับ แต่ว่ามันสามารถเพิ่มลดกระแสได้ แต่ว่ามันปัญหาคือมันไม่สามารถ ตั้งกระแสได้นะครับ กระแสสูงสุดมันตั้งไม่ได้นะครับ ช็อตตัดไหมตัดครับ ตัวนี้ มันจะตั้งกระแสสูงสุดไม่ได้ตัวนี้ ก็แต่ตัวนี้ก็ใช้ได้ดีนะครับ ตัวนี้ มันเอาไปชาร์จพวกแบตเตอรี่ได้ครับ แต่ข้างหลังมันจะมีสาย ที่สำหรับชาร์จแบตเตอรี่เนี่ย 12 โวลต์เนี่ยเส้นเบิ่มเลยนะครับเนี่ย 30 แอมป์เลยนะครับตัวนี้ไว้สำหรับ ชาร์จไปพวกแบตเตอรี่นะครับพวกเล่นแบตเตอรี่สบาย อันนี้ตัวมอยนะครับ เป็น ที่ใช้ติดโต๊ะอยู่ตัวนี้มันอาจจะมีฟังก์ชันเยอะ สักนิดนึงนะครับเนี่ย ตัวนี้ 8 แอมป์นะเห็นตัวแค่เนี้ย มันจ่าย 8 แอมป์เลยนะ แล้วก็ ช่องเล็กๆนะครับตรงช่องเล็กๆเห็นไหมครับ มันจะเป็นผมตั้งไว้ไฟ 19 โวลต์แล้วก็ให้ตัดที่ 2 แอมป์ ไม่มีการบันทึกค่าด้วย ก็ครับก็เจ๋งดีครับตัวนี้ ไว้สำหรับวิเคราะห์อาการเสียนะครับสำหรับหน้าโต๊ะทำงาน นะครับ ตัวนี้ก็ แต่ว่าจริงๆผมก็ใช้ตัวสีแดงๆครับนั่นแหละส่วนใหญ่ผมใช้ตัวนั้นมากกว่า อันนี้รุ่นที่ติดโต๊ะนะครับ ติดโต๊ะไลท์ ที่ผมทำวิดีโอเนี่ยตัวนี้ ใช้งานได้ดีมากครับตัวนี้แนะนำเลย นะครับ มันจะจ่ายประมาณ นะครับ 5 แอมป์ แต่โดยหลักแล้วเนี่ย มันกินไม่ถึง 3 แอมป์หรอกครับ โน้ตบุ๊กอ่ะมันกินไม่ถึง 3 แอมป์ไม่ถึงไม่เคยเห็นนะครับ การเลือกซื้อใช้นะก็ต้องใช้ให้เหมาะสมนะครับ ก็คือ ฟันธงแล้วคืออย่างน้อยเนี่ย 5 แอมป์นะครับ แล้วก็มีตัวกำจัดกระแสแบบนี้นะครับ ตัวประมาณ1,000 2,000นะครับตัวนี้ ก็พอที่จะมาเอามาซ่อมโน้ตบุ๊กได้นะครับ คุณต้องดูนะว่าคุณอยู่ในวงการไหนนะครับ ถ้าวงการโน้ตบุ๊กต้องใช้แบบนี้นะครับ ถ้าเป็นพวก power supply ที่ว่าไปใช้จ่ายแบตเตอรี่เนี่ยต้องใช้อีกแบบนึงนะครับ ก็ฝากไว้ที่นะครับ เป็นเรื่องของแบตเตอรี่กับ power supply ครับ สวัสดีครับ